วันนี้มีเวลาได้หิว เป็นหยังคือว่ามีเวลาได้หิว เพราะว่าปกติแล้วจะไม่อยู่บ้าน กลับถึงบ้านก็ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณ 1 ทุ่มจะถึงบ้าน หรือไม่ก็เกือบ 2 ทุ่ม กลับถึงบ้านแล้วมันเหนื่อยไง พอมาเจออะไรอยู่ที่บ้านในตู้เย็นก็รีบกิน รีบกินแล้วมันก็อิ่ม มันก็เลยไม่หิว วันนี้อยู่บ้านก็มันเลยมีเวลาได้หิว ก็ได้จัดการในสิ่งที่ตัวเองอยากกินนะ ยายหน่อยอยากกินหลายมื้อแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เบิ่งในรูปคลิปของน้องเบลเนาะ เพิ่นตำส้มมะระ ส้มตำมะระนะ วันนี้ยายหน่อยก็จัดซะเลยค่ะ ส้มตำมะระ เคยกินบ่ส้มตำมะระ ยายหน่อยเห็นมื้อนั้นยายหน่อยก็อยากกิน อยากกินนะ มากินด้วยกันค่ะ ส้มตำมะระใส่อะไรไปมั่ง ใส่ปลาหมึกนะคะ ใส่ปลาหมึกเนี่ย มีปลาหมึกแล้วก็มีปูนะคะ มีปลาหมึก มีปู แล้วก็มีกุ้งนะคะ ใส่ลงไปสามกษัตริย์นะคะ ใส่ไปสามกษัตริย์ อื้อหือ แซ่บคักพี่น้อง แล้วก็ใส่แตงลงไปหน่อยนึง เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม ว้าย แซ่บพี่น้อง มากินกับแม่ยายหน่อยเนี่ย มันอร่อยมากเลยอ่ะ อื้อหือ เพิ่งรู้ว่าส้มตำมะระอร่อย กินก่อนอยากอาย